อึ๊บ อึ๊บเรียบร้อยครับผมมาแล้ว มาแล้วครับ โอ้มาแล้ว ไอ้สวยสวย สวัสดีครับ มื้อนี้ก็จะพาออกไปหากินนะครับ พาไปล่าเอี้ยนนะครับผม ใส่เบ็ดครับ นี่ครับ กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่ครับ นี่ครับ โชกุนเบอร์สิบนะครับ นี่ก็ คันครับผม เดี๋ยวไปทารุ่นเบิ่งกันนะครับ เนื้อของเราก็จะเป็นเนื้อหมูนะครับเนื้อหมูสดนะครับ แล้วถาไปรุ่นเบิ่งน้ำกันนะครับผม ขอ มัดเบ็ดก่อนครับจังค่อยไปเจอกันที่ไม้ครับ ครับเจอแล้วครับรูปลาไหลครับผม นี่ครับ อุปกรณ์เขาครับ เดี๋ยวขอใส่ก่อนนะครับ นี่ครับ เนื้อหมูครับ เกี่ยวเลยครับ เอาพอดีคำนะครับนี่ครับ จากนั้นก็ลองยันมันก่อนครับ เพื่อตัวมันมารอครับ มาเบิ้งครับ นี่ อิหยังบ่โอ้ สูอยู่ครับผมตึงตึงครับ อุ้ยอยู่เหรอ อะไร หลุดน้ำกันครับ สูอยู่ครับสูอยู่ ยังกระดูกลั่น ใส่ขาดวะ อืม อึบขึ้นมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว อึบ อึบ อึบเรียบร้อยครับผม นี่ หลังแรกหลังเดียว เห็นผลครับ มันมัน ได้อีกหลังหนึ่งครับใส่สองหลังครับผมถ่ายไปเบิ้งนะครับมีตัวป่ะครับ เอาแล้วครับ ใส่เสียดเมื่อกี้ดึงแล้วครับผม นี่ครับ เอาแล้วครับ ตึงแล้วครับ ใส่เมื่อกี้นี่ครับนี่ อีกหูหนึ่งครับ เอาแล้ว กินเลี้ยวขนาด หันหลังมาข้าวเดียว เอาแล้วครับ โอ้ เอามันมันไม่ได้เอาแนวใส่มาครับผม ไม่คิดว่าจะกินเร็วขนาดนี้ ครับเดี๋ยวไปใส่กันต่ออีกครับ ครับมาเบิ่งตัวนี้ มีอาการครับผม ห้อยสายมันบาดเข้าไปครับ ไม่รู้ว่าที่อยู่บ่แล้วครับ อ๋อดึงอยู่ครับดึงอยู่ โอ้ว่าท่านได้ไปไทยเลยครับ โอ้สูครับสู อืดมึงหูมันครับ เออมาแล้ว มาแล้วครับ โอ้มาแล้ว ไอ้สวยสวย สองแต้มแล้วครับว่าท่านได้ไปไสเลยกำลังใส่เบ็ดแล้วเมื่อกี้นี่ ออกมันๆแล้วครับผม โอ้ แนวใส่บ่ได้เอามา วันนี้คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ครับผม นี่ครับขอเก็บก่อนนะครับ ใส่เบ็ดยังไม่ทันเสร็จเลยครับผมเพิ่งซาเดียวอยู่ครับ ครับ พามายาม เอียนนะครับผม มายามปลาไหลครับใส่ไว้มื้อเช้านี้ครับผม มื้อเช้าก็ได้ไปสองตัวนะครับ ไม้นี่แหละครับ ไม่รู้ว่าจะโดนหรือไม่โดนนะครับถารุ่นน้ำกันครับผม พามายามครับ รุ่นน้ำกันเลยครับ ครับ เสามันติดอยู่นี่นะครับ นี่ครับลังติดกันครับ แต่ว่าห้อยดึงอยู่นะครับ ห้อยมันดึงอยู่ครับแต่ว่าหลากบ่แห้ง เบิ้งครับ อยู่หรือบ่อยู่ หุ่นครับมันหลากเข้าไปในขี้ดินหุ่นครับ อืม มีบ่ อู้มีครับ ตัวน้อยครับผม ตัวน้อยกระโดน นี่ครับมันมันครับผม แต้มสามของสานี่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ ย่อนย่อนครับ ว่าน่าจะโดนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเก็บก่อนครับผมต้องไปเบิ่งกันอีกครับเหลืออยู่ประมาณสองสามหลังครับซานี่ครับ เบิ่งครับ เดี๋ยวนี้ห้อยดึงลงไปอยู่นะครับผม นี่ครับ ลงไปกับ สุดเสือกอยู่นะครับ รู้ว่าจะอยู่บ่นะครับ เดี๋ยวลุ้นน้ำกันครับ อ๋อ ตึงอยู่ครับผม ตึงครับตึงในรุ่นครับ เอารุ่นครับรุ่น เอา อึ๊บ นะครับปลดเชือก บริมัดใส่ใหม่ไว้ครับ อึ๊บ อึ๊บ อยู่อยู่ครับสูอยู่ครับ เค็งครับผม ตัวนี้ อึ๊บ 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 ออกออก เดี๋ยว ขออนุญาต มือกวดกันครับผม ไปหอดใส่ มาแล้วครับมาแล้ว เอาแล้วครับ นี่ครับ สวยๆอีกครับแต้มสอง อู้เอาหยากครับผม ไม้เก่าครับ ครับไปลุ้นกันอีกครับผมมันๆครับ มึงหลังนี้ครับผมหลังสุดท้าย องศานี้ครับ ตึงๆอยู่ครับ เอาแล้วครับน่าจะใช่สูอยู่ครับสูอยู่ น่าจะใช่แล้วครับ สานี่ ปลาไหลมันรวมตัวกันอยู่ครับ แต่ว่าใส่บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ เดี๋ยวพันก่อนนะครับผมรุ่นไปน้ำกันครับ ตัวงามครับตัวนี้ อือ อือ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 มาแล้วครับมาแล้วนี่ครับ อู้ไต่กำลังต้มเสียบอีกแล้วครับ แต้มสามครับ รวมกับของมือเสาก็เป็นหานะครับสานี่ครับ ครับผม งามๆเลยครับ รุ่นกันยีครับยังบ่เบิดนะครับ ไปครับ ครับมาเบิ่งสาหน่อยนี่ครับผม ใส่ไว้สามหลังครับ เดี๋ยวเบิ่งแล้วมีอาการอยู่หลังหนึ่งครับผมนี่ครับ สายซีตึงๆอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม โอ้ใหม่หลาย นี่ครับ โอ้ หูหนึ่งยังไม่เห็น นี่ครับตัวนี้ ตึงอยู่ครับผม นี่ครับ อยู่ก็อยู่ครับลุ้นกัน โอ้ บ่อยู่อู้ปลาเอ้า นี่หยัง ติดปลาครับ หัว แปลกแปลก โอ้ มันมันครับ ครับพามาสรุปผลงานครับผม ครับ สะ ห้วยเดียวได้หาเต็มนะครับผม ครับ นอกนั้นก็ว่าถือนะครับผมถือปลาตัวหนึ่ง มันเขาหูไปกินเบ็ดแต่ยังไงบุครับนี่ สำหรับตัวนี้ก็ของเมื่อวานครับที่ ถ่ายเบิ่งวิธีการใส่นะครับ ครับ ก็ได้ต้มอยู่ครับผม ครับเนื้อหมูนะครับ กับเบ็ดเบอร์สิบของโชกุนครับผม ครับได้ผลครับผม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม ห่างหายไปโดนครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคือเก่าครับผม คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ